แรงไปหรือเปล่าชาวเน็ตองค์ลง ขอเปลี่ยนชื่อกลุ่มให้แก๊งเฟอร์บี้แบบนี้ เป็นแก๊งเพื่อนสนิทที่สวยและน่ารักยกกลุ่มเลยล่ะค่ะสำหรับ5สาวแก๊งเฟอร์บี้ที่ประกอบไปด้วย แต้วณฐพร มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา แมทภีรนีย์ และเตยจรินพร ซึ่งถ้ารวมตัวกันเมื่อไหร่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชมกัน อย่างล่าสุดในช่วงวันหยุดยาวสาวๆแก๊งเฟอร์บี้ก็ได้ขนกันไปเที่ยวพักผ่อนรับลมทะเล โดยงานนี้ทั้งสี่สาว เตย มิว มิ้นท์ และแมท ได้ควงหวานใจของตัวเองไปเที่ยวในครั้งนี้ด้วย เว้นแต่สาวเตยที่โสดสนิท โดยงานนี้เที่ยวทะเลทั้งที ก็ไม่พลาดที่จะอัพรูปในชุดว่ายน้ำให้แฟนๆได้ชมกัน แม้จะไม่เห็นแบบชัดๆ เห็นแค่เงาๆ ก็ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์กันรัวๆเลยละจ้า แต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกใจชาวเน็ตเท่าที่ควร ทำให้ทั้ง5สาวงานเข้า โดยชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเปลี่ยนชื่อแก๊งให้ จากแก๊งเฟอร์บี้เป็นแบบนี้โดยเข้ามาคอมเมนต์ว่า เอาดีๆ แอด แก๊งเฟอร์บี้หรือแก๊งสตรอเบอรี่